ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าปัญหาหมอกควันไฟป่าแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมีผลกระทบ ต่อพี่น้องชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพอนามัยต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพเราเราเสียไปนะครับมีทางทางเรามีหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยอุทยาน ในการดูแลในส่วนหน้าเรานะครับเราสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่นะครับจึงได้เชิญชวนเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนนะหรือว่าหลายๆบริษัทมาร่วมกันนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับหน่วยของเรานะครับในการที่จะไปผจญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เพื่อให้บรรเทาลงนะครับหรือว่าให้หมดไปในที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางทางพิซซ่าเนาะพิซซ่าแล้วก็ บริษัทโตโยต้าที่สนับสนุนน้ำดื่มอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อมอบให้เป็นกำลังใจกับหน่วยงานพี่ๆน้องๆของเราที่ที่ไปร่วมกันดับไฟป่านะครับให้ให้ยืนหยัดต่อสู้มีมีกำลังใจมีอะไร เราไม่ได้ถูกทอดทิ้งโดดเดี่ยวนะครับเรามีหน่วยงานต่างๆที่พร้อมที่ให้การสนับสนุน นะครับเพียงแต่ว่าเออขอให้ชาวบ้านพี่น้องอันนี้มีความปลอดภัยจากฝุ่นควันต่างๆเหล่านี้ เราก็ดีใจแล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญและสามารถบอกต่อให้กับบริษัทอื่นๆหรือว่าหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ นะครับโอเคครับผม